ท่านประธานเนี่ยไม่มีความเป็นกลางครับเพื่อนสสคนอื่นเวลาหารือก็สองนาทีครับ
ครับ
แต่เมื่อกี้นะครับเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะใช้เวลาไปประมาณสักห้านาทีกว่าแล้วก็พูดวนไปเรื่อยๆครับวนเวียนซ้ำซากด้วยนะครับ
ก็ เกินไปหนึ่งนาที
คือถ้าแล้วไม่ต้องถามครับเพราะว่าเห็นหลายท่านไปโพสต์นะครับบอกว่าพรรคฝ่ายค้านไม่มาลงชื่อ ก็ตรงๆผมเป็นคนตรงไปตรงมาบอกท่านประธานแบบไม่มีเมมครับพวกผมมาแล้วครับแต่ไม่ลงชื่อเพราะถ้าลงชื่อจะไม่มีทางรู้เลยว่าสสฝ่ายรัฐบาลรับผิดชอบต่อหน้าที่มีพฤติกรรมผมขอใช้คำพูดของท่านวิสุทธ์นะครับขี้เกียจสันหลังยาวหรือเปล่า
สังพุ่ม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับเมื่อวันอาทิตย์ ที่ผ่านมาแหละเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ผมและคณะ พร้อมด้วยท่านประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่าน กิติสัตย์ซื่อปลัดจังหวัดสุรินทร์ท่านรอง รัฐนายอำเภอเมืองสุรินทร์และก็คณะ ถึงซึ่งเป็นวันหยุด ได้มีโอกาสไปเยี่ยม อำเภอชายแดนของจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เขตเลือกตั้งของผมหรอกครับแต่ว่าเป็นพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นจังหวัดที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ ที่ได้รับผลกระทบ จากปัญหาที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ และก็ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ไปเห็นปัญหาหลายอย่าง แต่ก่อนที่จะฝากปัญหานี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณ ด้วยความ ดีใจที่ ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของประเทศไทยคือพระท่านทักษิณชินวัตร ได้ฝากเงิน ไปจำนวนหนึ่ง ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่โดนระเบิดผมยอมเป็นสะพานบุญให้ก็ได้ครับ ซื้อแต่บล็อกคอนเวิร์ตนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมก็ได้หรือท่อกลมขนาดที่มาตรฐาน นะครับไปให้เขาเขาระดมชาวบ้านครับท่านประธานน่าเห็นใจมากครับมาขุด ขุดหลุมใหญ่ๆเพื่อเอาท่อลงไป เอาอะไรลงไปแล้วก็ลงลงแขกกันบ้านผมก็เรียกลงแขกกันก็คือมาช่วยเหลือกัน สิ่งเหล่านี้ยังมีความจำเป็นและเรื่องเหล่านี้ท่านประธานที่เคารพครับ เรากำลังเจอกับคนที่เป็นวิกฤตทางด้านจิตใจ เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เขามันจะเกิดขึ้นมาอีก เรากำลังทะเลาะกับคนไม่ค่อยสบายนะครับท่านประธาน ฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในทุกเวลา นะครับวันนี้ที่อำเภอผมนี่ศรีขอรภูมิกับสำโรงทาบเนี่ย ทางนายอำเภอได้สั่งให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลนี่เตรียมรับผู้คน ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับวันนี้ ถึงแม้จะการันตียังไงก็ไม่ให้เกิดขึ้นแต่
ครับคุณครูมานิตเกินเกินเวลาแล้วครับ
พี่น้อง กำลังจะจบแล้วครับท่านประธานครับผมผมก็ใจดีครับแต่ว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับท่านประธานมันเป็นเรื่องของชีวิตคน แล้วเป็นปัญหาระดับประเทศด้วยท่านประธานนะ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานสังเกตไหมผมไม่เคยหารือเรื่องถนนเรื่อง
เกินเวลาครับขอ
น้ำเรื่องครูนะครับ
ขอขอให้คุณมาครูมานิตสรุป
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ได้เลยครับ
ครับผมประท้วงท่านประธาน
ครับท่านประธานครับ
กำลังจะ
ตาม
ครับ
จบแล้วครับท่านประธานนะ
กติกาครับตามกติกาครับ
ก็ฝากผู้มีอำนาจว่าวันนี้ที่ต้องการมากสุดคือจิตแพทย์แล้วก็บล็อกคอนเวิร์ตแล้วก็ท่อกลมครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงท่านประธานนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับเชิญครับประท้วงได้ครับครับครับ
ท่านประธานครับผมวิโรจน์ลักขณาดิศรนะครับ จากพรรคประชาชนครับท่านประธานครับคือผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับคือท่านประธานเนี่ยไม่มีความเป็นกลางครับเพื่อนสสคนอื่นเวลาหารือก็สองนาทีครับ
ครับครับ ครับ
แต่เมื่อกี้นะครับเพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่เนี่ย น่าจะใช้เวลาไปประมาณสักห้านาทีกว่าแล้วก็พูดวนไปเรื่อยๆครับวนเวียนซ้ำซากด้วยนะครับ
ก็ เกินไปหนึ่งนาทีสิบสองวินาทีครับครับ
คือถ้าพูดกันตรงๆเลยครับตอนนี้ ถ้าดูจากหน้าจอนะครับ ผู้ที่มาประชุมเนี่ยสองร้อยสี่สิบ แล้วไม่ต้องถามครับเพราะว่าเห็นหลายท่านไปโพสต์นะครับบอกว่าพรรคฝ่ายค้านไม่มาลงชื่อ ก็ตรงๆผมเป็นคนตรงไปตรงมาบอกท่านประธานแบบไม่มีเมมครับพวกผมมาแล้วครับแต่ไม่ลงชื่อ เพราะถ้าลงชื่อจะไม่มีทางรู้เลยว่าสสฝ่ายรัฐบาลรับผิดชอบต่อหน้าที่มีพฤติกรรมผมขอใช้คำพูดของท่านวิสุทธ์นะครับขี้เกียจสันหลังยาวหรือเปล่า
ครับก็ก็ก็ไปเดี๋ยวจะโต้กันไปมาผมผมต้องขอไปด้วยที่
รีบโทรกันมาครับ
ครับครับ
รีบโทรกันมาตอนนี้อยู่สายเอเชียอยู่สายไหนนะครับสายต้งสายใต้รีบมา
ขออนุญาตท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานครับผมวิชัยสุดสวัสดิ์ครับ
ครับประท้วงนะครับเชิญเชิญครับ
ผมไม่อยากจะประท้วงตั้งแต่เช้าๆเลยครับแต่สิ่งที่ท่านพูดนะครับสสฝั่งรัฐบาลสันลังยาว ท่านต้องเข้าใจว่าการเดินทางทั้งหมดนะครับตอนนี้หน้าฝนนะครับพื้นที่ท่านอาจจะไม่ตกนะครับแต่ฝั่งธนเนี่ยตกเยอะมากรถติดเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วท่านอย่าเอาสิ่งนี้มาเป็นในเรื่องของการเมืองให้มากเกินไปนะครับ
ครับ
ท่านไม่ลงชื่อไม่เป็นไรครับ
ครับ
เดี๋ยวพวกเรารอครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรครับ
ท่านไม่น่าจะเอาเรื่องนี้มาพูดอย่างนี้ท่านประธานท่านเองต้องวินิจฉัยให้ชัด
ครับจบครับ
ไม่งั้นพวกเราเสียชื่อหมดครับ
ครับ
นะครับเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น นะครับผมว่าเรื่องนี้มันไม่
ครับพอแล้วครับผมคิดว่ากองพอพอสมควรครับที่คุย
เขาดูอยู่
ประธานคะ
นะครับเขารู้ว่าใครเป็นใครอะไรเป็นอะไรนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ
ตอนนี้พี่น้องประชาชนเริ่มเบื่อพวกเราสสทั้งสภา เพราะงั้นอย่าทำอย่างนี้ครับผมขอนำเรียนครับ
ท่านประธานคะนุชนาถจารุวงศ์เสถียรค่ะศรีสะเกษเขตเก้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับ
ท่านประธานคะ ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ต่างก็กินเงินเดือนภาษีของประชา
ผมผมคิดว่าประประเด็นนี้น่าน่าน่าจะจบได้นะครับ ก็หมดการหารือนะครับคุณครูมานิตมีแล้วคุณหารือเกินเวลาหนึ่งนาที อย่างที่ว่านะสิบสองวินาทีก็ก็เกี่ยวครับเชิญครับ
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวให้ให้ให้คุณครูมานิตก่อนครับครูมานิตมีอะไรชี้แจง
ยังไม่
ท่านประธานนะผมใช้สิทธิพาดพิงกับท่านสสวิโรจน์จริงๆก็รักชอบพอกันนะ ผมไม่ได้มีเจตนาจะดึงเวลาครับท่านประธานครับและไม่ได้ซ้ำซาก เรื่องของชีวิตคนครับ คนตายคนหวาดผวา ผมคิดว่าท่านสสที่เคารพครับน่าจะเข้าใจปัญหาเรื่องของคนตายคนเจ็บคนป่วย ผมก็เลยจำเป็นต้องขอคนสุดท้ายเพื่อนำมาเล่าปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นอีก
ครับจบแล้วครับเอาแล้วครับจบแล้วครับครับ
วัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตใช้เวลาสักประมาณสักสองนาทีครับท่านประธานครับก็ เริ่มเลยก็คือว่าต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับฝ่ายค้านในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ร่วมกันเป็นองค์ประชุมผ่านกฎหมายที่สำคัญฉบับนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับทางฝ่ายค้านก็ประสานงานมาที่ฝ่ายรัฐบาลว่าพร้อมเป็นองค์ประชุมตลอดในสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องที่หนึ่งก็คือขอกราบขอบพระคุณมากๆครับแต่ว่ามันจะมีประเด็นคือเรื่องที่สองครับท่านประธานครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยครับเป็นกฎหมายที่สำคัญมากซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยรออยู่ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลเนี่ยครับตั้งใจทำแล้วถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะครับท่านประธานครับกรุงเทพมหานครครับมีสสของพรรคเพื่อไทยแค่ท่านเดียวแต่ว่าที่เหลือเนี่ยเป็นมาจากพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดดังนั้นเนี่ยหากท่านสมาชิกจากพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่เป็นองค์ประชุมเนี่ยก็คงต้องตอบถามตอบคำถามสังคมกันเอง
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่สามารถ
พอเนี่ย ครับ
จะ
ครับในเรื่องของประชุมพอคิดว่าพอแล้วครับ
ท่านประธานครับเมื่อสักครู่นี้นะครับวิปรัฐบาลเนี่ยพูดถึงพาดพิงนะครับสสกทมจากพรรคประชาชนนะครับจากการประชุมในสัปดาห์ครั้งก่อนซึ่งเสียหายนะครับสสกทมอยู่ตรงนี้แล้วก็จากการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคนะครับฝ่ายค้านเนี่ยก็อยู่ครบนะครับองค์ประชุมล่มและเกิดปิดประชุมเนี่ยก็เป็นความผิดของประธานที่นั่งข้างบนนั่นแหละครับ
ครับ
รีบปิดประชุมไปก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยครับท่านประธาน ฝั่งรัฐบาลเนี่ยต้องถอนนะครับเมื่องั้นเนี่ยสสกทมเสียหาย วันนี้สสกทมก็มาครบนะครับท่านประธาน
อ่าครับ ครับโอเคครับอ่าก็ครบทุกอย่างก็ดำเนินการต่อไปนะครับ